มีผักหวานป่า
มีกระทั่งผักหวานป่า
แล้วดูแลสวนมีมีแรงมีแรงงานช่วยไหมคะทำเอง
มีกาแฟมี ปาล์ม
ก็ทำเองไงมันถึงรกแบบนี้ไง
สองร้อยต้น
เองหน้าฝนก็จะมี
ลงลงทุนไปเยอะไหมคะ แต่ละปีในเรื่องการผลิตกาแฟค่ะ
กาแฟเหรอ
ถึงปีละกี่ หลายพันไหมคะ
ไม่ตอน ไม่ ไม่หรอกส่วนมากก็ทำเอง
ได้ใส่ปุ๋ยอะไรไหม
ทำเองไง
ทำเอง
ปุ๋ยไม่ได้ใส่ เก็บเองเลยใช่ไหมคะ
ก็ ปุ๋ยปุ๋ยเนี่ยเป็นพวกอินทรีย์เนี่ยพวกขี้แพะขี้
อินทรีย์อืมอืมขี้แพะ
ขี้กะไอ้ขี้
หมดเยอะ หมดเยอะไหมคะ ต้นหนึ่งใส่เยอะไหม
จริงๆเขาต้องใส่เยอะแต่เราก็ใส่ไม่ทัน
เราใส่ประมาณเยอะไหมคะ ถึงถึงห้าโลไหมต้นหนึ่ง
ถึงค่ะถึงต้องใส่
อืม
เอามาจากไหนคะขี้แพะขี้ไก่
อ๋อ
ก็สั่งสั่ง <clears throat> เพราะ
สั่ง
อืม
ข้างในมีเลี้ยงแพะอยู่
อ๋อ
อ๋อ เขาขายโลเท่าไหร่คะขี้แพะ
ขี้แพะเป็นกระสอบ
กระสอบ
อ่า
กระสอบละสี่สิบบาท
เอาเป็นกระสอบสี่สิบ
อ๋อ สี่สิบบาทได้กี่โลคะ
น่าจะประมาณยี่สิบกว่าโลได้
อ๋อ ยี่สิบกว่าโล
ยี่ยี่สิบสามสิบโล
อ๋อ ยี่สิบสามสิบโล
ค่ะ เพราะเมื่อก่อนจะปลูกถั่วสลับด้วย
ถั่วอะไรคะ
ถั่วแฮ
อ๋อ
ถั่วแฮบำรุงดินไงแต่ตอนหลังพอต้นไม้มันใหญ่แล้วก็เลยไม่ได้นี่
ถั่วแฮะอืม อืม
เพราะเนี่ยถ้าโรบัสต้าเนี่ยเพราะของเรามันไม่ได้ไม่ได้ใส่เคมีไงมันก็เลยไม่ค่อย ไม่ค่อยมีลูกเท่าไหร่
อืม อืม เราเอาพันธุ์มาจากที่ไหนคะ
พันธุ์ก็มีในหนองแคนนี่แหละที่เขาเพาะขายกันเอ่อในหนองแคนที่เขาเพาะขายเนี่ยปีนี้มัน
อ๋อ เราซื้อจากในหนองแคนอืม ที่ที่ชื่นเลยนั่นที่เขาทำหรือเปล่าคะ เราซื้อมาจากเขาไหม
มีมีหลายที่
อืม อืม
ซื้อจากเขาบางส่วนแล้วก็ต้อง เราเราพยายามซื้อหลายๆส่วนเพราะว่าอยากให้ต้นเขาแข็งแรง
อืมอืม มันมีหลากหลายหลากหลายสายพันธุ์เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
คือคืออยากได้หลายๆแหล่งเพราะว่าถ้าเราได้จากที่เดียวน่ะมันมันจะด้อยลงไปไง
อืม อืมอืม อืม ใช่ใช่ใช่
เราก็เลยเอาหลายๆสวนมา
อย่างน้อยสักมีสามพันที่มาผสมข้ามในนี้จะได้แบบติดดีอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะถ้าข้ามสายพันธุ์แล้วมันจะแข็งแรงอยู่
อืม อืม
เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยปีเพราะปีที่แล้วมันก็ดกอ่ะปีที่แล้วมันดก
อืม อืม
มันก็จะสลับกันอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแล้วเราก็เก็บเองใช่ไหมคะเก็บเมล็ดเออเก็บอะไรเองของเราอืม
เก็บเอง ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราก็ไม่ได้จ้างอะไรเนาะ ปีหนึ่งจะลงทุนประมาณสักเท่าไหร่คะระบบน้ำนี่ไม่ได้ให้เนาะธรรมชาติเลย
ให้ให้
อ๋อให้ระบบน้ำ
ให้ระบบน้ำ
อ๋อ เป็นแบบสปริงเกอร์หรือน้ำหยดคะ
เพราะเรา น้ำหยดน้ำหยดเพราะว่าเราจะสูบน้ำจากสระข้างล่างขึ้นมาใส่โอ่งไว้แล้วก็เปิดเปิดเปิดใส่
อ๋อ อืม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  ใช้โซลาร์เซลล์ใช่ไหมคะ
ไม่
ใช้ไฟฟ้าอ๋อ
ไฟฟ้า เพราะว่าเราจะมี submerse จากสระข้างล่างสูบมาใส่โอ่งแล้วตรงนี้ก็ปล่อยเลย
อืมอืม เราให้เฉพาะช่วงหน้าแล้ง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ช่วงหน้าแล้งช่วงที่เขาขาดน้ำ
อืมอืม ก็จะมีตัดหญ้ามีไหมคะ
ตัด <chuckles> ตัด
อ๋อ ก็จะต้นทุนจะมันสักเท่าไหร่คะปีหนึ่งทำที่นำในสวน
ต้นทุนเหรอ
ค่าสูบน้ำค่าตัดแต่งค่าให้ปุ๋ยค่าปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรเงี้ยค่ะ
ใส่ปุ๋ยก็ประมาณอ่ะใส่ปุ๋ยมันจะมีค่าแรงประมาณสามพันเพราะรอบหนึ่งจะใช้ประมาณหนึ่งพัน
อืม อืม
ค่าแรงประมาณสามพัน
อืม
ค่าแรงใส่ปุ๋ยแต่ปุ๋ยนี่มันจะใส่มันจะซื้อมาอยู่เรื่อยๆเพราะว่าบางทีเราก็สั่งปุ๋ยอินทรีย์มา
อืม อืม
เป็นตันสองตันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ตัน
เคมีใส่ไหม
เคมีไม่ได้ใส่
อืมก็มีให้น้ำ
ค่าปุ๋ยถึงหมื่นไหมคะ รวมทุกอย่าง
อืม
ในสวน
อืม
น่าจะ เฉพาะอันนี้นะ เฉพาะกาแฟกับอินทผลัมนะ
เฉพาะกาแฟอืมเฉพาะกาแฟอย่างเดียวนี้ประมาณถึงต้นทุนถึงหมื่นไหมปีหนึ่ง
เพราะว่า น่าจะ
เกินไหม
ประมาณนั้นน่ะ
เพราะ
ประมาณ
ถ้าแรง
ว่ามี
หมื่น
ไม่หัก
ค่าน้ำด้วยค่าไฟด้วย
เพราะว่าแกมีแค่สามไร่แกตี
ค่า
อ่ะ
ว่ามีแค่สามไร่
ไฟ
อ่า มีแค่สามไร่
สองร้อยกว่าต้นอืม
อ๋อกระต้น
อืม
สองร้อยกว่าต้นแต่เรามี
ต้นกาแฟนี่อายุประมาณกี่ปีแล้วคะเนี่ย
อันนี้เหรอ น่าจะ
ปลูกได้กี่ปีแล้ว
น่าจะห้าหกปี
ห้าหกปีอ๋อ
ห้าหกปี
ผลผลิตก็ประมาณร้อยกว่าร้อยกว่ากิโลสาร
ร้อยร้อย ร้อยประมาณ
อันนี้นะครับกี่ปีแล้ว
อืม
สิบ
อินทผลัมสิบปี สิบปี
สิบปี
อ๋อมีทุเรียนด้วย
อืม
ไม่ใช่ <laughs> ต้นนมแมว
อ๋อเหรอ
ต้นนมแมว
นมแมวอ๋อ
นมแมวต้นนมแมว
อืม
นั่นใบใบเหมือนทุเรียนเลย
อืม
ใบเหมือนทุเรียน
แกมีหลากหลายพืชแกหลายชนิดอืม
คือ เมื่อก่อนก็ตอนปลูกเราก็ไม่รู้ แต่ตอนนั้นพวก พวก พวกที่เขาทำกาแฟเราก็ว่า โอ้ กลัวเขาจะว่าของเรารก เขาบอก โอเค มัน มันช่วยบัง
อืมอืม
มันช่วยให้เป็น
ร่ม
ความชื้นด้วย
ร่มเงา
เงาอืม
ใช่ค่ะ
เก็บความชื้นด้วย
อืม
เราก็ไม่อยากตัดต้นไม้ทิ้งไง
ถ้า อืม ถ้าหน้าร้อนเนี่ยมันจะเป็นยังไงคะถ้าหน้าแล้งมันมัน
หน้าแล้งของเราเขียวตลอดเพราะของเรา
เขียวอยู่อ๋อ มันมีไม้
คือฝั่งนู้นเป็นตะวันตกไง
ไม้บังอ๋อ
คือเราจะไม่ได้โดนแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ไง
อ๋อ
เพราะช่วงบ่ายเราไม่โดนแดด เพราะว่าของเรามันคล้อยลงข้างล่าง
อืม
อืมอืม
พอบ่ายไปแล้วต้นไม้เราสูงแล้วช่วยบังของเราจะใบเขียวตลอด
อืม อืม
ของเราจะไม่เหลืองไม่อันนั้นเหมือนเหมือนสวนอื่น
อืม อืม
สวนอื่นที่ปลูกเชิงเดี่ยวน่ะ
อ๋อ
มันจะเหลืองมันน่าสงสาร
อืมไม่มีร่ม
อืมอืมอืมตรงนี้มีร่ม
แต่ของเรามีร่มเงาช่วยแล้วของเราจะรกอย่างนี้ทั้งปี
อืม
เพราะว่า
อืม
เออคุมความ
คุม
คุมความชื้น
ชื้น
ความชื้นไว้เก็บความชื้นไว้
ในดินอ่าถือว่าแล้วอ่าก็เป็นแนวทางของแกเนาะ
ใช่ เพราะว่าถ้าถ้าเอาตรงนี้ไม่ไหวเราก็ดึงแค่รอบต้น
อืมอืม
คือช่วยไม่ให้เขาไอ้นี่เฉย
เราทำถูกแล้วเนาะเพราะปกติรอบๆนี้ไม่เป็นไร
ๆ ตรงนี้ไม่เป็นไรไม่ต้องไปแตะแต่รอบรอบรอบทรงต้นเฉยๆทุกอย่างปาล์มก็เหมือนกัน
ขอให้ขอให้รอบทรงอ่า อืมอืม อืมอืม
เอาไม่ทันก็ไม่เป็นไรก็ดึงแค่รอบต้น
อืมรอบต้นเพื่อให้ปุ๋ยให้ดูแล
เพราะข้างล่างจะเป็นปาล์มทั้งหมด ข้างล่างจะเป็นปาล์ม
อืม
ไอประมาณกี่ตันต่อพื้นที่สามไร่นะครับผลผลิตกาแฟครับ
เนี่ยเหรอกาแฟเหรอโอ้ได้ร้อยโลเอง
ได้ร้อยกว่าโลเอง <laughs> มัน
อ๋อ
เพราะว่า
สามร้อยกว่าต้นเองสองสามร้อยต้น
มันมันมันไม่ใช่เคมี มันไม่ใช่เคมีคือ
อืม
ผลผลิตมันต้องน้อย
ปล่อยตามธรรมชาติเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
อ่า
คือธรรมชาติมากคือใส่ปุ๋ยก็ไม่ค่อยจะไอ้นี่หรอก
มันไม่ อืม แต่แต่ว่าแกจะขอน่าจะขอแบบ จี เอ พี เพราะว่าเพราะว่าปาล์มยังใช้เคมีอยู่มัน
ปาล์มมันอยู่ส่วนล่างไม่ได้เกี่ยวกัน
ตัวตัวเนี้ยนะคะ
อันนี้อินทผลัมไม่ใช่
อินทผลัมใช้เคมีไหม
ไม่ใช้ไม่ใช้
อ๋อเหรอ
มันอยู่ในในส่วนนี้ส่วนที่ไม่ได้ใช้เคมี หมายถึงปาล์มน้ำมันอยู่ข้างล่างที่คนละส่วนกันใช้เคมีคนละส่วน
ข้างล่างใช้เคมีอ๋อ ถึงถึงถ้าขอแต่แกก็ต้องมีแนวกันชนด้วยเนาะ
มีค่ะ
แต่ว่าก็ถือว่า
เพราะว่ากันชน
ทำแนวทางอินทรีย์อยู่เนาะทำแนวทางอินทรีย์
ใช่ค่ะ เพราะว่ากันชนอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเราไม่ได้ขอขอแต่ฝั่งนี้ไงประมาณห้าไร่ฝั่งนี้
อืมค่ะ เอาเป็น จี เอ พี ก่อนแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ขอแค่ จี เอ พี เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเป็นอินทรีย์ตอนนี้เราเลี้ยงไก่ไง ไก่มันเข้ามา
ค่ะ
ไก่มันเข้ามามันก็จะเป็นอินทรีย์ไม่ได้
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไก่แต่ว่าคือดูแล้วหนูว่าแนวกันชนเราอาจจะยังไม่ค่อยพร้อม แนวกันชนเพราะว่าเราไม่ไม่ไม่มีแนวกันชนตรงนี้ถ้าเราจะขออินทรีย์เราต้องมีแนว
ไม่ไม่ฝั่งนู้นมันจะมีอันนี้อยู่ของเราถึงตรงนู้น
อืม
ตรงนู้นจะเป็นนี่มีแนวกันชนอยู่ เพราะว่า
แต่
ร่องธรรมชาติ
อ่าแต่ตรงถนนนี่มันต้องมีต้นไม้อะไรใช่ค่ะ
ถ้าไม่ใช่ไหมอ๋อ
ริมถนนอะไรเงี้ย
ริมถนน
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ จี อี พี ก็โอเคค่ะ
ใช่นะ
อืมขอจี
เออเพื่อ
อี พี เนาะ
ขอ ที เอ พี เนี่ย
อืม